สวัสดีค่ะป้าน้อยจากช่องป้าหลานชวนชิมจ้ะวันนี้มาอีกแล้วจ้ามาหาแม่ตะเคียนหาโชคหาลาภกันเนาะมาขอพรกันขอัโชคขอลาภกันค่ะ
สวัสดีคร บ
ไปไหว้แม่ตะเคียนด้วยกัน
ไปขอเลขกันครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้แม่ ศรีมณีทองนะครับแม่ตะเคียนนะครับผมเราก็ได้มากันทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ได้นิดหน่อยนะครับผม มากราบขอแม่อีก หน่อยหนึ่งนะครับ เพนเสร็จแล้วอ่ะ ครับก็กราบไหว้แม่ตะเคียนเหมือนเดิมนะครับผม งวดที่แล้วได้หน่อยเดียวนะครับเท่าทุนนะครับผม วันนี้เลยมาขอแม่ปังๆอีกสักงวดนะจ๊ะ
เป็น
นี่ครับ เลขที่แม่ตะเคียนให้โชคทำนายไว้นะครับผม ช้างกับหงส์5ตัว ขึ้นสูงจิ้งจก2ตัวลงต่ำ งวดที่17มกราคมนะครับนี่ มาแล้ว งวดที่แล้ว นี่ครับ ก็โอเคนะครับงวดที่แล้ว ตีได้ใครตีเป็นก็โอเคนะครับ หมดนี้นะครับผม ไปดูแม่ตะเคียนกันว่าจะมีเลขไหม ต้องทำการกราบไหว้นะครับขอเลขจากแม่นะครับผม ถ้าแม่ใจดีแม่ก็จะให้เรานะครับ จะพาไปดูเลขที่ต้นนะครับผม ว่าจะมีเห็นมั่งไหมเอ่ย มันจะสะดุดตา เห็นเป็นเลขอะไรเนาะ เลข8ไหม
ขอไข่ของเท้า
ทำการขูดหาเลขนะครับผม เผื่อแม่จะให้เลขแดงๆ3ตัวตรงๆ ก็เราก็จะมากันทุกครั้งนะครับทุกงวดนะครับ เพื่อทำการขอเลข ขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะครับผมเราก็ได้มากันทุกงวดและทุกครั้งนะครับ ก็จะถูกกันบ่อยนะครับ ก็ป้าก็ทำการล้วงไข่นะครับผม
055ป่ะ
ไม่ใช่นี่เป็นภาษาอังกฤษเขาเลข 0นี่ไงดูตรงนี้นี่เป็นภาษาอังกฤษไอ้นั่นเขา
ไหนอะ เนี่ย
เอา0หยิบมาอีก
ได้แล้ว
เนี่ยครับ หงทองพารวยนี่
สี่ สี่หรืออะไร
0 4 <coughs> ตัวครับผม อันนี้ให้จับคนแรกเลยนะครับ0 4 1โอ้โห งวดนี้นะครับตามน้อยๆแต่ขอให้ตามนานๆนะครับผม ขอ2 ตัวอีกที
สาธุ
เอาลงไปดิเอาลงไปคนก่อน เขย่าคน แม่นะขอให้จังๆนะครับงวดนี้
อ่ะ
อ้าว4นะครับโอเคอีกตัวหนึ่ง
แม่ให้เขย่าเลยอ่ะเขย่าแล้ว
40เอาและ
ได้เบอร์เก่า
อาจจะตัด 2ตัวนะครับนี่อันนี้ปลาหนีนะครับเป็นปลาของผมนะครับ พอได้จับ2ตัว40นะครับผม แม่ตะเคียนให้โชคนะครับ
ขอให้ลูกได้โชคได้ลาภนะแม่นะ น้องกุมาร จะซื้อมีโชคมีลาภอ่ะ แต่ถ้าถูกรางวัลจะซื้อชุดใหญ่มาให้แม่2 ชุดเลย คนละชุดนะ
อะไร เนี่ย
อ๋อมีใบเป็นสีเลยเนี่ย
อะไรเลขอะไรอ่ะ
มัน เหมือน7นะ7จะอะไรอ่ะ
น้องจี้ดูดิน้องจี้ที่แจ้งดิ
เนี่ยครับ
ตาไม่ดีว่ะ
เลขอะไรข้างล่างอ่ะมันห้าอะไรอย่างเงี้ยขาวๆเนี่ยเหมือนห้าเลย
เนี่ย ไหนนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่
เออห้า
เลข5อะไรตรงไหนอีก ใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ช่วยกันดูนะครับ
ส่งไปอีกถ้าป้ากับตาไม่ดี
นี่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 เห็นไหมเนี่ย5ตัวเบลอนี่ นี่ เห็นไหมเนี่ย ดู ซูมเข้าไปให้
อ่า
มัน58เลยว่ะ58หรือ88วะเนี่ยเฮ้ย เหนื่อยไหมเนี่ย เนี่ยดู เห็นไหม เนี่ย เอาละ มีเห็นกันบ้างแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเลขอะไรนะครับผม ใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ห้าชัดเลยน่ะ
ห้ามมาตัวอะไรเงี้ย
ห้าชัด นั่นน่ะชัดแจ๋วเลยแต่มันห้าอะไรแค่นั้นน่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เออ
เห็น8ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่82คู่กันเลยปะ นี่82นี่ เห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยดูดีๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นได้ชัดเลยเนี่ย8อะ
อืม
เอาละ มี3มี2ตัวกันแล้วงวดนี้ ใครเห็นเลขอะไร ก็ คอมเมนต์มากันได้นะครับผม แบ่งกันรวยพากันรวยครับ เราจะรวยไปด้วยกัน รางวัลที่1งวดนี้ต้องเป็นของเราครับผม แล้วเราก็ จะทำการจับไข่นะครับเสี่ยงโชคอีกทีนะครับ หลังจาก ขอแม่ตะเคียนที่ต้นนะครับผม
จี้ไว้จี้ให้ทุกท่านผู้ชมดูไว้
มันชัดนะน่ะ ห้าน่ะชัด อ่ะ
ใครเห็นเหมือนผมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครเห็นเลขอะไรคอมเมนต์มาได้เลย แต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะเลขเยอะมากนะครับ แต่ผมว่า5น่าจะมางวดนี้5อะไรเอ่ย
มันมีห้าแจ่มแจ๋ว
แล้วก็
ตามป้าน้อยมั้งป้าน้อยจะเสี่ยงทาย
ไปทำการจกไข่กันนะครับผม
จับจบไข่ซะหน่อย
เสี่ยงโชคนะครับ
ขอสามตัว
จับได้แค่ศูนย์เนี่ย ได้0 0 4 1และไอ้นี่ 40 สี่ก็อยู่นะ เอาออกก่อนนะคะตรงนี้เขามันก็จะเป็นสี่สี่ต้องอยู่กลาง นี่เขามีสี่
ทำการจกไข่นะครับผม พารวยกันแล้ววันนี้
ในที่เราก็เก่งที่เราก็วาง
มาดูกันครับ
จับมาสามลูก
3ตัวนะครับจะได้อะไร
โกยมือออกไม่ได้ มือออกได้สองลูกก่อน เอาสองลูกก่อนก็แล้วกัน อะไร9 หรือ 6อันนี้6อ้าว
0 6
6 9
66 หรือ69 96 นะครับผม
9 6 6 9 นะคะ
นี่
สองตัว96 69นะจ๊ะ
จ้าเดี๋ยวไปดู3ตัวกันนะครับผม โอ้สวยนะครับ946 ขอให้มานะแม่
9 6 4 9 4 6 9 6 4นะจ๊ะ
โอเค
วะ ที่ต้น
เจ้าของก็เจ็บ
สวยนะเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
4
โอเคครับเดี๋ยว
9 6 4
ลองจับ2ตัวดิจับ2เลขอันนั้น3ตัว
ตอนนี้สองตัวนะแม่ตรงๆนะจ๊ะ41
41นะครับ2ตัว41นะครับ อ้าว 4140 นะครับ
เหมือนจะจุดธูปเมื่อกี้เลยติดสี่ดอกอีกดอกนึงไม่ติด
โอเคครับ แม่ให้โชคให้ลาภนะครับทุกคน
เราก็จะมาลาแม่ด้วย
โอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มากราบไหว้แม่ตะเคียนแม่ศรีมณีทองนะครับผม ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับเฮงๆปังๆทุกคนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
แม่จะไปไหน